奈德号，我们好像有一些包裹还需要用的，我们能过去拿吗？
Tới gần đây và tụi mình sẽ giúp bạn vượt qua trận mưa thiên thạch.
乐迪、大力，你们快去帮！
มาพบกับพูดคุยกับพวกเขากันหน่อยนะครับ โอ้ยแย่แล้วเรากำลังจะออกรายการพี่ คุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเถียงทันหน่วงกันอีกแล้วนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้คือเด็กติดยาที่ปล้นคนแก่หน้าป้ายรถเมล์นะครับ พี่ถามจริงนะน้อง ชีวิตนี้ไม่มี อุ้ยถ้ามันส่วนตัวมากทำไมมันรอดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อุดหนุน เหมือนที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ารูปนี้มันรอดมาได้ยังไงที่มากเลยครับ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อยู่นะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณนั่นมาออกรายการพี่อีกนะ ผมขอโทษพี่หนวงผมคาน ทนายกีฟมีความคิดเห็นทางกฎหมายไหมครับ เรื่องนี้เราประนีประนอมกันได้ครับพี่นวง เออน่ารักเหมือนเคยเลยนะทนายกีฟแล้วนี่น้องเสพตัวไหนมาทำไมถึงเกาทั้งตัวแบบนี้ล่ะ
เหลือแค่พริกหยวกกับแครอทแค่เนี้ยนะ
หน่อยอ่ะ งั้นเอาของมะลิไปกินก่อนแล้วกัน
อุ้ยถ้ามันส่วนตัวมากทำไมมันไปอยู่ในแชทแม่เมียคุณได้ล่ะครับ นี่คุณหรือเปล่าครับพี่ดูสิหมดเวลาแล้วนั่นเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ